Data Lake ของสรรพากรคืออะไร คุณจะเห็นว่าวันนี้ AI อะค่ะได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรา เช่นกันค่ะสรรพากรเองอะค่ะเขาก็มีการใช้ในเรื่องของ AI ใช้เรื่องของ Data Lake เข้ามารวบรวมข้อมูลนะคะทั้งหลายอะค่ะเพื่อสร้าง 360 องศาโปรไฟล์ของผู้เสียภาษี ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือนิติบุคคลก็ตาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้อมูลต่างๆเหล่านั้นจะมาจากที่ไหนบ้างนะคะ 1. ธุรกรรมในเรื่องของการค้าขายออนไลน์หรือ e-commerce นี่แหละค่ะ ซึ่งสรรพากรเองก็มีการออกกฎหมายว่า ถ้ากิจการมีรายรับมากกว่า 1,000 ล้านบาทขึ้นไป และเขาจดทะเบียนจัดตั้งในประเทศไทย เขาจะต้องรายงานข้อมูลของคู่ค้าทุกๆรายที่เกิดขึ้น ให้กับสรรพากรได้รับรู้รับทราบ 2. ข้อมูลในเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะคะ Bank Transaction ที่เกิดขึ้นนะคะถ้ามีการฝากถอนหรือโอนนะคะ เกินเกณฑ์นะคะที่กำหนดนะคะตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจ้าของกิจการก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะคะหรือเรื่องของรายได้นะคะที่เข้ามาและรายจ่ายของภาคธุรกิจ ถ้าสมมติว่าค่ะเรามีการซื้อขายและมีการออกในเรื่องของใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า e-tax invoice e-tax receipt e-tax invoice by email นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่จะทำให้สามารถประเมินรายได้ของผู้ประกอบการได้เช่นกันนะคะ หรือนะคะข้อมูลในเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นอาคารชุดบ้านคอนโดทุกอย่างอะค่ะพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งสิ่งที่อาจจะกลับมาสร้างปัญหาในอนาคต ถ้าเราไม่รู้เรื่องของภาษีเลย หรือแม้กระทั่งข้อมูลจากหน่วยงานของรัฐ เช่นในเรื่องของกรมศุลกากรนะคะการส่งออกการนำเข้าต่างๆเหล่านี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องของข้อมูลในเรื่องของการประกันสังคม ซึ่งทุกๆฐานข้อมูลนะคะมันสามารถที่จะกลับเข้ามาสร้างปัญหาในอนาคตให้กับคนที่มีรายได้ แต่ คนคนนั้นอาจจะไม่ได้ชำระภาษีให้กับทางกรมสรรพากรเลย หรือมีรายได้แต่เสียภาษีน้อยกว่าความเป็นจริงมาก เมื่อข้อมูลมาเป็น Data Lake มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็จะกลับมาสร้างปัญหาทำให้เจอภาษีย้อนหลังในอนาคตได้ พี่นวลนะคะถึงได้ทำคอร์สแก้ปัญหา AI รู้รายได้คุณมาช่วย ให้คุณเข้าใจภาษีแบบง่ายๆ และก็ได้เอาความรู้ในคอร์สออนไลน์เนี่ยค่ะไปใช้ป้องกันไม่ให้กิจการเจอเรื่องของภาษีย้อนหลัง และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวมีโบนัสพิเศษให้ว่าถ้าวันนี้เราอะค่ะเจอหนังสือตรวจสอบภาษีของสรรพากรแล้ว เราจะต้องรับมือยังไงนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์ ถ้าใครสนใจอยาก pre-order คอร์สนะคะ แก้ปัญหา AI สรรพากรรู้รายได้คุณสามารถทักทีมงานเพื่อรับราคาพิเศษค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ